ภิกษุสามเณรนักบวชทั้งหลาย ถ้าบ่มีการฝึกหัดปฏิบัติกรรมฐาน นะก็เป็นอันว่าบ่มีค่าหยัง ศาสนานี่อยู่ได้เพราะว่ากรรมฐาน มันคือรากเหง้าของศาสนาอยู่แล้ว การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานอันนั้นแหละคือรากเหง้าของศาสนา ถ้าหม่องใดบ่มีกรรมฐานก็เป็นอันว่าบ่มีค่าหยังเลยบ่ต่างจากชาวบ้าน นะหมู่เฮาจึงเน้น การฝึกหัดปฏิบัติ กรรมฐานนั่นเอง สิเป็นแบบใดก็สร้างขอให้ปฏิบัติเถอะในกรรมฐานนั่นแหละคือคุณค่าของ พุทธศาสนานั่นแหละคือคุณค่าของคำว่าภิกษุสามเณร นอกนั้นก็บ่ต่างจากชาวบ้านเดียวกัน ยังมีการซื้อหวยบอกหวย เล่นไพ่กินเหล้าเมายา นะ แล้วก็งมงายอะไรงมงายเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์มนต์ดำอันนั้นอันนี้จังซี่ อันนั้นบ่ได้เกี่ยวกับพุทธศาสนาเด้ พุทธศาสนาเป็นศาสตร์เป็นความรู้ของผู้รู้ ผู้รู้จะต้องบ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเสียหายชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งการหลอกลวง ผู้รู้ชี้ทางเพื่อให้พ้นทุกข์เท่านั้นเด้ จังว่าเบิดค่า ในความเป็นภิกษุสามเณร เบิดค่าแต่ว่ามีกรรมฐานแน่นอนเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลย ที่อยู่ได้ก็เพราะว่ามีพระกรรมฐานเท่านั้นที่ทรงไว้สืบไว้ได้ เท่าปัจจุบันนี้ เห็นว่าบ้านใดบ้านใดก็มี วัดละคนวัดละคน บ่ว่าองค์เด้ ถ้าว่ามีการปฏิบัติละเอิ้นว่าคน ถ้ามีการปฏิบัติอยู่ ในศีลในสมาธิในปัญญาในอธิจิต อธิศีลและอธิปัญญาจังนั้นเอิ้นว่าองค์อยู่ จังว่า มันหาคุณค่า ของความเป็นพุทธศาสนาบ่ได้แล้ว ฉะนั้นมองพวกเฮานี่จังเน้นการปฏิบัตินะเฮาเน้น ปฏิบัติจิตเจ้าของเองนี่แหละ ปฏิวัติใจของเจ้าของเองแหละที่มันเคยชินในความอยากได้ดีมีเป็นมาก่อน เฮาจึงชี้ลงให้มันเห็นโลดคำว่าบุญแปลว่าหยัง บุญคือความรู้สึกแบบใด ทานกับทานเพื่อหยังเพื่อ ทานดับทุกข์ศีลรักษาผู้อื่น ภาวนาเด้ภาวนาหาหยังเนี่ย ก็หารากเหง้าของความทุกข์ หารากเหง้าของความเกิด เพื่อสิตัดรากถอนโคนมันขึ้นมานั่นแหละจึงว่าศาสนาเฮา ที่อยู่ได้ ก็เพราะว่ามีพระกรรมฐานนั่นเองแต่ว่ามีกรรมฐานแล้วเป็นว่าบ่มีค่าหยัง บ่ต่างอิหยังดอก เฮาจึงมีการ ปฏิบัติโดยการทรงฌาน เป็นวิธีที่ อยู่บ้านก็เฮ็ดได้คนทั่วไปก็เฮ็ดได้บ่แม่นแต่ภิกษุนักบวช ภิกษุ นักบวชก็ให้เน้นหนักกว่าเก่าอีกมีการออกป่ามีการ เข้าไปตามสถานที่จริงๆของมันเลยคือ ป่าไม้ภูเขาถ้ำเงื่อมผา ที่โล่งที่แจ้ง อันใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นตาย้าน เพื่อสิค้นหาความจริงในตัวเอง ที่ตัวเองกำลังทุกข์วิตกกังวลกับเรื่องใด แล้วก็หาสาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายในตัวเอง นี่แหละฐานที่ตั้งของการกระทำก็คือกรรมฐานนี่แหละ พวกเขาก็เน้นสติปัฏฐานสี่คือกันนี่แหละเพียงแต่ว่าบ่ค่อยเว้าชื่อว่าจังซี่ มันสิเป็นโลโก้สโลแกนที่ดู ฟังแล้วก็ สวยหรูซื่อๆดอก แต่เฮาเอา กับหม่องมันโหลดสังเกตจิตเจ้าของคือมีการบริกรรมภาวนาพุทโธไว้เป็นเครื่องกำกับความคิดเจ้าของ บ่ให้มันออกไปหาฆ่าคน บ่ให้มันออกไปหาฆ่าสัตว์ บ่ให้มันออกไปหาลักของไผ ความหมายเฮาเป็นหยังจังมีพุทโธนั่นน่ะ ถ้ามันมีพุทโธอยู่แล้วมันก็บ่ออกไปฆ่าไปตีไปทำลายลักทรัพย์สมบัติผู้ใดตัว นั่นแหละจึงว่าน่ะ บัดนี้เฮาคนอยู่บ้านทำการทำงานขับรถอยู่ทำการทำหยังอยู่ก็แล้วแต่มันภาวนาได้เบิดนั่นแหละ จึงเรียกว่าเน้นในการทรงฌานหรือทรงอารมณ์เป็นกุศลนั่นเอง โดยวิธีเพิ่มขึ้นมาอีก ให้ทุกคนมาฝึกหัดเอาในการ จับจุดอุณาโลมหรือเอาอาการปิติมาไว้อยู่ในจุดระหว่างกลางหน้าผาก เป็นการ รัดกุมแวดล้อม ผูกมัด บ่ให้ความคิดมันแล่นไปหาฆ่าคน ผู้ใดว่าฆ่าคนวะ ความคิดมาแต่สร้างมาอีหางเด้ยามใดมันสิตายได้โลดแหละนั่นแหละฆ่าคน ฆ่าสัตว์สัตว์กับคนคือกันนั่นแหละ จังว่าถ้าเฮาภาวนาได้แล้ว ไว้บ่ว่าท่านว่าได้ดอก ถ้าเฮาภาวนาไว้อยู่จังซั่นคือพุทโธพุทโธพุทโธนี่หนึ่งเฮาบ่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยเฮาบ่ไปทำลาย ทั้งคนและสัตว์นั่นแหละให้เสียชีวิตและทรัพย์สินเลยนี่รวมเบิดล่ะ บ่หันตะไลไปอย่างอื่นก็ได้บ่หันตะไลไปทั้งหาดอก ว่าหัวใจของศีลของมันคือการไม่ทำลายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เบิดอยู่ในหันล่ะนะไปลักกับทรัพย์สินเขาบ่สัตว์นั่นแหละเสียชีวิตบ่สัตว์ คือบ่ไปฆ่าผู้นั้นผู้นี้บ่ไปกินเหล้าเมายาแล้วนี่รวมอยู่ในนี่ <coughs> ฉะนั้น เวลาใดที่เฮาพุทโธพุทโธพุทโธก็เฮาไปเรื่อยศีลก็อยู่ในหันแล้ว สมาธิก็อยู่ในหันแล้ว บ่แม่นขั้นสุดก็สร้างมัน ขั้นสุดคืออัปปนาสมาธิอันนี้เป็นคณิกะหรืออุปจาระอันจะเกิดขึ้นของมันเองดอกอันนั้น ในขณะใดที่เฮาพุทโธพุทโธพุทโธศีลก็อยู่หั่นทานก็อยู่หั่น นะสมาธิก็อยู่หั่นปัญญาก็อยู่นี่แหละบ่อยู่ไสล่ะ ในพุทโธคำเดียวนี่แหละ นั่นแหละอาการปิติต่างๆมันก็อยู่ในกันนั่นแหละ ศีล คือการบ่ไปฆ่าคนบ่ฆ่าผู้นั้นบ่ฆ่าผู้นี้ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์นั่นแหละศีลก็อยู่หั่นแล้วจึงบอกว่า รวมอยู่ในจิตของเฮาที่ว่าพุทโธนั่นเอง ทานก็อยู่ในหั่นทานกับทานชีวิตผู้อื่นนั่นแหละ มันบ่ไปหาฆ่ากบฆ่าไก่ฆ่าปูฆ่าปลาหรือฆ่าคนดอกนั่น ทานก็อยู่ในหั่น ภาวนาก็อยู่ในนี่ จึงเรียกว่าศีลสมาธิและปัญญามันก็รวมๆกันอยู่ในนี่แหละ แล้วทรงอารมณ์มันบัดนี้จับเพิ่มขึ้นมาอีกคือเอาอาการปิตินั่นเอง ถ้าว่าอยากให้มันหายก็ต้อง รักษาให้มันได้จึงเรียกว่าทรงฌานมั่ง ทรงอารมณ์เป็นกุศลมั่งสัพพปาปัสสะกลังกุศลสูปสัมปทามั่ง จงคิดถึงแต่สิ่งที่ดีนั่น คิดถึงแต่สิ่งที่มันบ่ไปทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินนั่นเอง อย่าไปหาคิดบาปมัน อย่าไปคิดถึงแนวบ่ดีอย่าไปคิดถึงแนวจะฆ่าผู้นั้นจะสั่งผู้นี้ เรียกว่าสัพพปาปัสสะสัพพะแปลว่ามากมายมหาศาลปาปัสสะนี่แปลว่าบาป ความไม่ดีนั่นแหละ ความที่ทำให้ตัวเองเร่าร้อนกังวลนั่นเอง แต่ไปคิดจะฆ่าผู้อื่นกับเจ้าของตัวเราร้อนกังวลไหม คือเก่าแต่บ่แค่ฆ่าผู้ใดแล้วมันจะเอาความเร่าร้อนมาจากไสนะ มันก็ไปหัน แต่จังว่าทุกคนพยายามทรงอารมณ์เป็นกุศลหรือทรงฌาน เอาไว้เป็นวิธีที่ง่ายแล้ว สำหรับว่าเฮาบ่มีเวลามาปฏิบัติเฮาปฏิบัติทางใจเอาเหตุไปนั่นแหละ เอาตามความเหมาะเอาตามความเหมาะสมเอาตามมันกิเลสนั่นแหละ เนาะ กิเลสเท่าท้องฟ้าเนาะเห็นบ่ แต่ว่าภาวนาทอปลายเข็มนี่นะ ก็ยังดีกว่าบ่ภาวนาเด้ล่ะ กิเลสเท่าท้องฟ้าภาวนาเท่าปลายเข็ม ก็ดีกว่าบ่ภาวนาอยู่ดอก จึงบอกว่าเพิ่มเติมเข้ามาอีก ในการจับจุดอุณาโลมหรือทรงฌานนั่นเอง เอาอาการปิติมาเป็นเครื่องยืนยัน ต้องไปเว้าอย่างอื่นล่ะเว้ามันขังกันมาอีกอาการปิตินั่นแหละเอิ้นว่าสมาบัติผลสมาบัติละอาการปิตินั่นน่ะมันสิปิติแบบใดก็สร้าง มันสามารถรักษาโรคได้พร้อมถ้าเฮ็ดเป็นเด้ แม่นเฮ็ดบ่เป็น แม่นบ่จักวิธีมันก็สร้างขอให้ทุกคนมีอาการปิติเกิดขึ้นในระหว่างกลางหน้าผากให้ได้ มันสิเป็นของมันเองดอกอันรักษาโรคหรือว่ารักษาโรคนั่นน่ะ เว้าเพิ่มเข้ามาอีกซื่อๆว่ามัน เฮาสิไปเห็นคุณค่าของมันบาดเฮาเจ็บเด้อ แต่ผู้ใดรักผู้ใดฝึกได้แล้วพยายามจะให้มันขาดหาย มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งให้มันเกิดขึ้นอยู่มากๆบ่อยๆทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน ทำให้เป็นดุจดังญาณ เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วมันสิมีความรู้เกิดขึ้นในหั้นแหละ ในเจ้าของเองนั่นแหละแนวบ่เคยเห็นก็สิได้เห็น แนวบ่เคยเป็นสิได้เป็นได้ยินได้ฟังนั่นแหละ แต่ว่ามันมีผลมากอยู่ แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดเอาดำมื้อเดียวคือคราวเดียวคือบ่เห็นหยังสั่นว่าบ่เห็นก็สร้างงงเลย ก็ยังว่าทำให้มากทำให้บ่อย เฮ็ดไปเถอะ เวลานั่นแหละสิ เวลานั่นแหละสิเป็นเครื่องพิสูจน์ของเฮาเอง ว่ามันสิมีดีแบบใด แต่ว่าใน ทั้งเบิดนั่นน่ะมันสามารถดึงมาเป็นประโยชน์ได้ทั้งเบิดนั่นแหละ แต่คนตั้งมั่นแล้วแต่คนเป็นแล้วนะมันสามารถเคลื่อนอาการปิติที่มันนิ่มๆน่ะนุ่มๆน่ะ เจ็บหม่องใดปวดหม่องใดมันก็ลากไปหม่องหันได้นะ เอาความรู้สึกได้เฮ็ดไป ความรู้สึกของอาการปิติได้เฮ็ดไป ฝึกเอา อย่ามาคิดเอา คิดเอาบ่ได้ดอกคิดเอามันก็เป็นบ้าประสาทนั่นแหละ ไว้เฮ็ดเอา คิดเท่าใดหังบ่เซาคิดแล้วคิดหาหม่องสรุปบ่มีทางแต่แม่นคิดได้แล้วก็ทุกข์อยู่คือเก่าไหมบ่คือเฮ็ดได้ดิ เฮ็ดได้แล้วบ่ทุกข์เด้ ถ้ามันเจ็บมันนี่กูก็ดึงมาใส่นี้แน่มันก็เซาทุกข์กันตัวเซาเจ็บไหม เป็นซั่นล่ะทุกข์กายก็เป็นซั่นล่ะเว้ย ถ้าคิดเอานั่นมันสิคิดได้ลงโตปานใดก็สร้างในเรื่องของธรรมะนี่ ทั้งเบิดในพระไตรปิฎกในโลกนี่ คิดได้สรุปได้หาเหตุผลได้โอ้ยอธิบายได้แต่ว่าเจ้าของยังทุกข์อยู่นี่นะ คือว่าดับได้นี่นะเนี่ย คนละเรื่องกันบ่ละบาด คือกันเลยครับ ที่ว่า มีของดีแล้วมีของขลังแล้วมีแนวกันผีมีของหนังเหนียวแล้วแต่ของยังทุกข์อยู่นี่แล้ว เนาะแท็กซี่ มีพระประจำวันเกิดแล้ว ก็คือทุกข์อยู่ มีแขวหมูตันแล้ว ก็คือตายอยู่นั่นนะ เนาะ ก็เพราะว่าหยัง เจ้าของแขวมันตายจังใดแต่มันพอตายมันก็พาแขวมันแล่นหนี แต่จากหัวตัวพวกพากันงมงายไร้สาระนำแนวจังซี่นั่นนะแต่มันพอตายสิได้มันบอก คือกัน คือพวกเหล็กไหลนั่นแหละเจ้าของเหล็กไหลก็ตายหลายคนแล้วถ้ามีแล้วก็ทุกข์อยู่นี่นะ จังซั่นแหละ และเฮาธรรมะเฮาต้องพูดความจริง เฮาเอาธรรมเป็นใหญ่อยู่แล้วบ่เอาใจไผทั้งสิ้น นะ คือเอาธรรมเป็นใหญ่ <coughs> เว้าเปิดเผยความจริงความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย สัจจังเวอมตะวาจาอิหยังสิสู่ความจริงได้สิ่งที่สู่ได้ทุกอย่างคือสัจจะนั่นแหละคือความจริงเพิ่นจึงว่าสัจจังเวอมตะวาจานั่นเอง นั่นเฮาก็เว้าแต่ความจริงนั่นแหละ ผู้ใดว่าบ่จริงก็เรื่องของเขา เชื่อก็ตามบ่เชื่อก็ตาม ถึงสิมีความเชื่อว่าไม่เชื่อก็ตาม มึงก็หนีบ่พ้นตายดอกนา ถึงสิมีความเชื่อว่าไม่เชื่อว่าสวรรค์นรกมีจริงก็ตามมึงก็ทุกข์อยู่หั่นแหละ เนาะยายลง แล้วฝึกหัดไปปฏิบัติไป กิเลสเท่าท้องฟ้าเนาะภาวนาเท่าปลายเข็ม <laughs> ทั้งว่า ภิกษุนักบวชทั้งหลาย ถ้าบ่มีภาวนาแล้วบ่มีค่าเด้อ มีเลยล่ะ ทำให้เสื่อมเสีย ในพระวินัยของพระพุทธเจ้าโดยซ้ำไปแต่ก็เสียเจ้าของนั่นแหละเสียเจ้าของ ถ้าเสียส่วนร่วมก็คือว่าคนบ่มีศีลบ่มีธรรมละซุมื้อนี้ ฆ่ากันตายมาเรื่องทึ่งถึกไปละ ถ้าอยากให้โลกกลับขึ้นมาดีคือเก่าก็ต้อง เอาคำสอนของพระพุทธเจ้านี่บรรจุเข้าไป ในโรงเรียนนั่นแหละ มงคล38หรือคัมภีร์ติปนีนั่นน่ะ ถ้ารู้แตกฉานอยู่ในหันโอ้ยมันหอบเป็นอรหันต์เบิดปุ่น นั่นเป็นวิถีการใช้ชีวิตที่ถูกต้องดีงามบ่เบียดเบียนพร้อม ในมงคล38นั่นแหละ เรียนเริ่มตั้งแต่ป.1 จนว่าฮอดปริญญาตรี รับรองว่าแน่นอยู่ในหันแล้วกันนะถ้ามันฝังมาแต่น้อยปานนั้นแล้วมันสิไปไส มันก็สอนง่ายบอกง่ายตัว อันนี้สิเอาหยังมาสอนเดี๋ยวนี้พ่อแม่คนไปกินยาบ้าอยู่ เนาะ ลูกน้อยๆดำขวบดอกสองขวบมันหิวยามันเตะการข้อคุณน่ะก็ยังมีไหม ก็พ่อแม่คนบ่มีธรรมะแล้วจะเอาหยังไปสอนรู้มันก็สอนกินยาบ้านำกันนั่นแหละ จังซั่นแหละ ถ้าบรรจุ หลักสูตรอันนี้ขึ้นไปฮอดปริญญาตรีนั่นน่ะบ่ต้องเอาหยังมากนะเอามงคล38นั่นน่ะ เหลือเฟือแล้ว นะ นั่นแหละเป็นการ หนทางการใช้ชีวิตเด่น แล้วคนก็สิ เรียกว่าใช้ชีวิตเป็นพร้อม รวมอยู่หั่นแหละอธิบายบ่ได้หรอกมันหลายโพด มันมีแต่หัวข้อแหละจังว่าเฮาเทศน์เฮาฟังเพิ่นตั้งแต่อันภาษาบาลีอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกลมุตตมังแค่มันแปลว่าจังใดเนาะ บัดนี้เฮาเห็นเฮาเทศน์เปี้ยงๆปางๆแบบนี้กันว่า เป็นคือบ่ขลังเลยบ่มีภาษาบาลีเนาะ ก็ฟังมาหลายแล้วเด้บาลีคืองานศพคนตายเอาแม่ผู้ใดแปลได้กุศลธรรมากุศลธรรมาอภยกตาธรรมาสุขายเวทนาจะสัมพุทธธรรมาเอาแม่ แปลว่าจังใด คิดว่าถ้าไปสวดให้คนตายได้บุญไปสวรรค์ติ ส่วนมากไปนรก 101% บุญบ่ได้ว่าตั้งแต่ 100% ล่ะเพิ่มมันอีก เพราะว่าบ่เข้าใจความหมายว่าเพิ่นสอนหยัง ความจริงอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเฮ็ดให้เกิดความดับสงบเย็นแก่หมู่เหล่ามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายของโลก ความจริงอันนี้อกุศลานั่น เป็นความเร่าร้อนเฮ็ดให้เกิดความกังวลเร่าร้อนเนี่ยความเห็นแก่ตัวของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายเฮ็ดไปสู่นรก อัพยากตาธัมมานี่ ความจริงอันนี้บ่ทันสุขบ่ทันทุกข์อันใดเกิดขึ้น ทุกคนสามารถเลือกหนทางเดินของตัวเองได้ สุขายาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมานั่น เลือกเอาติสัมปยุตนั่นน่ะ ผู้ใดอยากมีหนทางโน้มเข้าไปในสู่ความสุข น้อมเข้าไปสู่ความสุข อันนี้หนทาง อกุศลานี่หนทางน้อมเข้าไปสู่ความทุกข์ก็เฮ็ดเอาติแน่ เฮาก็แปลไว้ในหนังสือเฮาก็แฮงดอก อย่าแปลซ้อนแปลอะไรวะเนาะ <laughs> ของเฮามันป่าเถื่อนเด้ครับว่า เฮาพระป่าเฮาก็แปลป่าเฮานี่แหละเนาะ นั่นแหละเป็นจั่งซั้น <coughs> จั่งว่าภิกษุนักบวชทั้งหลาย ถ้าบ่มีกรรมฐานบ่มีค่าหยังดอก หรือมีอยู่บ่ เจ้าของบ้านเจ้ามีอยู่บ่ จั่งว่าบ่มีดอกเนาะ บ่ต้องตอบดอก เขาสิซังเจ้า เจ้าบ่เฮ็ดหยังเขาก็ซังอยู่แล้ว เห็นหมู่อยู่ อยู่เป็นตาซังคือหยัง เดี๋ยวเบิ่งแน่หั่น <laughs> เป็นจั่งซั้นล่ะ มันก็เป็นจั่งซั้น นั่นแหละ ความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย แล้วก็เฮาก็ต้องเว้าความจริงล่ะ เว้าธรรมเป็นใหญ่ แม่นบ่อีหมี มึงว่าอีหยังอีห่าเนี่ย มึงขึ้นขานรู้แท้ มึงทุกข์เรื่องใดล่ะนี่ <laughs> กูจะบอกให้ ห่างวัดเท่าใดก็ซ่าง มึงก็ห่างสวรรค์เท่านั้นแหละ <laughs> มึงก็ลุยในนรกนั่นแหละ เนาะ แม่นบ่ล่ะ แนวนั้นอีหลี ที่เพิ่นบอกว่าศีลธรรมบ่กลับมา โลกาวินาศ เจ้าของนั่นแหละวินาศเอง โดยเริ่มต้น เจ้าของเด้ เนาะ ร้อนรนกังวลเอง เผาเจ้าของเอง เผาเจ้าของบ่พอแล้ว เผาผู้อื่นพร้อม มันเลยลามใส่โลกอันนี้ใหญ่ซ้ำบัดนี้ โลกแรกคือโลกเจ้าของ โลกในกายในใจเจ้าของ โลกอุปาทานเบิดนั่นแหละ เนาะ เอาล่ะ ไปพอเมื่อ